สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชา Treasure Map นะครับแล้วก็อีเวนต์ของ Treasure Map นะครับแบบเป็นทางการครับ ก็ได้มาแล้วเนาะ ก็คลิปเมื่อวานนะครับผมได้แปล skill ของตัวละครใหม่ไปครบแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้เนาะคลิปเมื่อวานนะครับแปล skill ครบแล้ว ซึ่งวันนี้ครับข่าวสารแบบเป็นทางการก็มาแล้วเนาะ กาชากับอีเวนต์นะครับของ Treasure Map นะครับ ซึ่ง Treasure Map นะครับก็คืออีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนที่มาทุกเดือนนะ เป็นอีเวนต์ที่เอาไว้เก็บของอัพกงอัพเกรดปลด limit อัพภาพเคลื่อนไหว กุญแจเพชรเพิร์ดอะไรอย่างงี้เนาะคืออีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนนะครับ ก็กาชาของ Treasure Map นะครับรอบนี้ครับก็จะเป็นกาชาของจินเบ้6ดาวใหม่ของ Treasure Map 5 ดาวชอปเปอร์แล้วก็ 5 ดาวของซันจินะครับ ซึ่งกาชานี้ก็มี 3 ตู้เนาะ rate ออกของกาชานะครับอยู่ที่ 7.5% นะครับ ซึ่งกาชาก็จะมาในวันที่ 10 นะครับ 10 โมงเช้า จบในวันที่ 25 นะครับ 3 ทุ่มนะครับ มา 10 โมงเช้าจบวันที่ 5 3 ทุ่มนะครับ ซึ่งถ้าหากเปิดได้ตัวละครใหม่ๆนะครับไอ้เจ้าหน้าตู้เนี่ยก็จะมาแบบ เวลไม่ตายเต็ม max เวลเต็ม max อาร์บิลองเต็ม max นะครับ ก็ตัวใหม่เนาะ3ตัวเลยครับ ขอพูดเกี่ยวกับ skill สั้นๆเนาะ จินเบเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ มี skill ที่แปลกก็คือการ buff เกราะสีทอง เมื่อเริ่มเกมมามีเกราะทอง1อัน ส่วนไม้ตายก็เป็นตัวละครที่มี skill ไม้ตายที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนิดนึงแหละนิดหนึ่งนะครับ คือการ buff ล้าง buff เกราะลุงก็9 turn buff โจมตีเอ้ย buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ buff โจมตีเนาะก็ค่อนข้างจะ ได้ใช้งานแหละหลังจากนี้ไปนะ แต่ในเดือนนี้ได้ใช้งานแน่นอนนะครับในอีเวนต์ของ Treasure Map นะ ส่วนในโหมดของ PVP ในโหมดนี้ก็เป็นทีมของสายกล้ามนะครับ ก็ถ้าหากคุณต้องการจะเอาไปเสริม ทีมสายกล้ามถึกๆนะจินเบ้เป็นตัวละครสายถึกของทีมสายกล้ามเนาะถ้าหากต้องการจะเอาไปเสริมทีมกล้ามก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ มันเป็นสายถึกของทีมกล้ามนะครับ ส่วน 5 ดาวมา 2 ตัวเนาะคือจะเป็นซันจินะครับซันจิ 5 ดาวใหม่ แล้วก็เป็นชอปเปอร์กับร่างเด็กเนาะ5 ดาวใหม่นะครับโคตรน่ารักเลยครับ ดูดิ ตัวนี้หนึ่งอ่ะ <laughs> โคตรน่ารักนะครับ ส่วนซันจิก็เป็นซันจิร่างของ The Bag เนาะ The Bag โซโลนะครับ โคตรฮาสองตัวเนี้ย ก็กาชาใหม่มี3ตู้เนาะตู้1มาในวันที่10จบ25 3ทุ่มตู้2มาในวันที่11นะครับจบ25 3ทุ่มตู้3มาในวันที่12นะครับจบ25 3ทุ่มนะ ก็กาชานี้เปิดครั้งแรก30เพชรเนาะแล้วก็เปิดครั้งที่2 4 6 8 9 11 13 4นะครับก็จะได้ใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่มเลทออก1ตัว เปิดครั้งที่52 18 23ใบแดง1ใบเปิดครั้งที่7 10 15 20ตัวใหม่แน่นอน1ตัวซึ่งตัวใหม่นั้นอาจจะเป็นจินเบ6ดาวใหม่หรืออาจจะเป็นชอปเปอร์5ดาวใหม่หรือจะเป็นซันจิ5ดาวใหม่ก็ได้นะครับตัวใหม่1ตัวนะครั้งที่7นะครับ7 10 15 20นะครับและครั้งที่25ได้จินเบ6ดาวใหม่1ตัวเนาะ ส่วนตัวละครหลังตู้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น6ดาวพิเศษเฉพาะของกาชา Treasure Map กับ6ดาวธรรมดาที่ออกจากกาชาทั่วไปหรือตั๋วฟรีได้เนาะ ซึ่งตู้1นะครับตู้1 6ดาวของ Treasure Map ก็จะมีจินเบ ฮินะจังนะครับน้องต่ายคู่วันด้ามิสเตอร์ทูซันจิบลูสูตร6ดาวธรรมดาก็จะมีอุติฮูฮู เมาโก้สีเหลืองลูฟี่กลุ่มเก่า ลูฟี่ซันจิ เลลี่เหลืองลูฟี่สตาร์ปีเซโต โรบินจังแล้วก็โบอาฟ้าเก่านะครับ ซึ่งตู้หนึ่งนั้น6ดาวพิเศษของกาชา Treasure Map ถือว่าแจ่มนะครับแจ่มมากเลยนะมีตั้ง5ตัวเนี่ยแต่ที่ดูอ่อนที่สุดก็จะเป็นซันจิบลูสูนะครับ เพราะซันจิบลูสูเนี่ยหลังๆมานี้การใช้งานค่อนข้างจะน้อยลงมากๆนะครับ แต่นอกนั้นทั้งมิสเตอร์ทูที่ก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆอวยมานานแล้ว อวยมาหลายคลิปแล้ว <laughs> มันเก่งจริงแล้วก็จะเป็นน้องต่ายคู่วันด้าที่รู้สึกว่าหลังๆนี้ก็ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยขึ้นนะ แล้วก็ฮินะจังนี่ก็ skill ดีนะครับแล้วก็ตัวใหม่อย่างจินเบ6ดาวเนาะ ค่อนข้างจะแจ่มนะครับ ส่วน6ดาวธรรมดานะ6ดาวธรรมดาที่ดูดีๆก็จะเป็นน้องอูติครับอูติ6ดาวนะครับแล้วก็จะเป็นฮูฮู ฮูฮู6ดาวแล้วก็ โมโก้ครับโมโก้เหลืองซึ่งเป็นเทพของการฟาร์ม เวลเนาะนี่คือตัวละครที่เพิ่มเวลได้เยอะที่สุดในเกมนะครับโมโก้เหลืองครับเทพของการฟาร์มเวลนะครับ ส่วนนอกนั้นก็ดูธรรมดาเนาะลูฟี่กลุ่มเก่าลูฟี่ซันจิดูธรรมดานะครับ เด่นๆก็มีแค่3ตัวแรกเนาะ ส่วนกาชาตู้2นะครับ6ดาวของ Treasure Map ก็จะมีจินเบมี คิคุอิโชแล้วก็ คูอาล่าวันฮาโลวีนนะครับ6ดาวธรรมดาก็จะมีเซงโงคุเป็นนะ กาชานี้มีทั้งเซงโงคุใหม่ ตัวนี้สีเหลืองไอ้กดผิด เซงโงคุใหม่สีเหลืองนะครับแล้วก็มีทั้งนี่ ใหม่เหลืองแล้วก็มีทั้งเซงโงคุเก่าเหลืองด้วยเหมือนกัน ถ้าหากคุณเปิดตู้นี้คุณดูดีๆนะ มันมีเซงโงคุ2ตัวนะครับซึ่งร่างเก่าเนี่ย number 400เนี่ยมันโคตรกากเลย แต่ร่างใหม่เนี่ย number 3007เนี่ยค่อนข้างจะดีนะ ก็เปิดกาชาได้มาดูดีๆนะ <laughs> มันเหลืองเหมือนกันมันคือเซงโงคุเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีซันจิโซโลมีมาเลียหมาแมวชูลอนนะครับจินเบโรบินลูฟี่ซุปเปอร์ไทเอสปัดหมาป่าบุลเลตจัสซันจิคาตาคุริเหลืองแล้วก็เซคุเก่าเนาะ6ดาวของ Treasure Map จินเบคิวิโชดีส่วนไอ้เจ้าโกอาล่าเนี่ย ไม่ค่อยเห็นได้ใช้งานเลยนะกัปตันมันดีนะกัปตันก็คือสามารถกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายได้10 turn กัปตันดีนะแต่การใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ส่วนไอ้เจ้าคู่เนี้ยไอ้คู่นี้เก่งนะครับเก่งนะ skill ดีลงในโหมดของ PVP ก็ได้ทีมสีฟ้านะครับ ส่วน6ดาวธรรมดาเหรอซิงเกิลคู่ใหม่ดีซันจิ โซโลอันนี้ก็ skill ไม่ตายก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นมาเรียก็ได้อยู่นะหมาแมวชูลอนใช้งานน้อยลงนะครับ ที่ดูได้ใช้งานเยอะที่สุดในบรรดา6ดาวธรรมดานะผมมองว่าจะเป็นไอ้เจ้าหมอนี่มากกว่าคือเป็นจินเบโรบินมันเป็นตัวละครที่ skill ไม่ตายค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็ support ของเอสหมาป่าตัวนี้เน้น support ดีมากของการล้างบัฟโซ่นะครับ ตรงนั้นก็ดูธรรมดานะครับ ส่วนกาชาตู้3 6ดาวของ Treasure Map ก็จะมีจินเบ หนวดดำนะครับแล้วก็มิสเตอร์ซิโร่คอกระดาษนะครับ6ดาวธรรมดาก็จะมีบิ๊กมัมครับบิ๊กมัมม่วงใหม่นะครับนี่คือม่วงใหม่นะ ตอนนี้ครับนี่ไงม่วงใหม่นะ แล้วก็จะมีอาสามเขานะครับ คิดม่วงนะครับคาตาคุริซุปเปอร์คาร์ดเมาโก้ซุปเปอร์ไทยหนวดดำ2พลังรอวันฮาโลวีน ไคโด vs บิ๊กมัมนามิคู่โรบินโซโลม่วงเก่านะครับแล้วก็ หนวดขาวโมโก้ฟูจิโทระสายอะไรวะหน้าตามันคล้ายกันนะสองร่างเนี่ย ฟูจิสายดาบนะครับ 6 ดาวของ Treasure Map ถือว่าดีทั้ง 3 ตัวเลย ทั้งหนวดดำทั้ง พี่แค่เขาก็ได้ถือว่าจับทั้งหมดแล้วก็จินเบย์เนาะ6 ดาวธรรมดาเหรอ เดือนเนี้ยบิ๊กมัมอ่ะได้ใช้งานแน่นอน เดือนนี้บิ๊กมัมมันถือว่าดี แต่ถ้าหากเดือนต่อไปผมมองว่าบิ๊กมัมเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่น่าจะได้ใช้งานน้อยลงแบบโคตรๆเลย เหตุผลก็เพราะเวลาของมาตาของเขาค่อนข้างจะนานนะ แต่อาจจะเอาไป buff ในโหมดอื่นๆก็ได้อยู่แหละ ในฐานะของลูกเรือเนาะในอนาคตนะ แต่เดือนนี้ ได้ใช้งานแน่นอน สามเขาก็ธรรมดาคิดอันนี้ก็ดี คิดก็ถือว่าแจ่มนะครับ คิดก็แจ่มนอกนั้นก็ เฉยๆเนาะ ถ้าหากเปิดกาชานี้ถามว่าควรเปิดตู้ไหนดี แนะนำเปิดตู้หนึ่งครับ ตู้หนึ่งดูดีสุดนะครับ ถึงตู้หนึ่งนั้น6 ดาวธรรมดาเนี่ยมันจะดูธรรมดาก็เหอะ ถ้าหากจะมองจริงๆ6 ดาวธรรมดาของตู้หนึ่งที่มันได้แล้วว้าวโคตรๆก็จะเป็น โมโก้ ถ้าหากยังไม่มีนะ โมโก้คือเทพของการฟาร์มเวลเนาะได้มาก็ดี แต่ที่ว้าวของจริงคือ6 ดาวของ Treasure Map ที่มีตั้ง5 ตัวเนี่ย แถม4 ตัวใน5 ตัวนั้นก็ถือว่าดีมากๆ จินเบฮินะน้องต่ายวันด้ามิสทูถือว่าแจ่มมากๆ แนะนำถ้าเปิดตู้หนึ่งดีกว่านะครับ ตู้หนึ่งดูน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ แต่ถ้าหากจะเปิดหาตัวละครของอีเวนต์เดือนนี้ ให้มันคุ้มๆนะ เปิดตู้3เพราะตู้3มีทั้งจินเบได้จินเบมาคุ้มในอีเวนต์ของ Treasure Map แล้วก็มีทั้งบิ๊กมัมม่วง ได้มาเดือนนี้ก็จะเก็บเต่าได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะถ้าหากจะเน้นอีเวนต์เดือนนี้ เปิดตู้3ดีกว่า มองการไกลแนะนำตู้1นะครับ แต่ถามว่ากาชานี้ควรเปิดหรือเปล่า1เลยครับ ผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำอย่างยิ่ง ผู้เล่นใหม่นะครับ เปิดกาชามือใหม่ดีกว่า กาชามือใหม่ที่มีโรเจอร์ มีลูฟี่กลุ่ม มีมันมีภาพไหม มีโรเจอร์ มีลูฟี่กลุ่มอะไรเงี้ยหาพวก6 ดาว limited คุ้มกว่านะครับ มีภาพไหมว่า ข่าวสารเนี่ย ไม่มีฮะ หา 6 ดาวที่ไป6 ดาว limited หน้าตู้โรเจอร์ลูฟี่กลุ่มดูคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่ามาเปิดกาชานี้นะ แล้วคนที่ควรจะเปิดกาชานี้ล่ะ 2 กาชานี้ควรจะเปิดก็ต่อเมื่อคุณต้องการจะหาตัวละครจินเบ ซันจิชอปเปอร์เอาไปลงอีเวนต์ของ Treasure Map แล้วจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นแต้มเยอะขึ้นอันดับสูงๆได้ไวยิ่งขึ้น ถ้าหากต้องการลงอีเวนต์นะแนะนำเปิดประมาณนี้เนาะ 1. ผู้เล่นใหม่ไม่ควรเปิด 2. ถ้าหากเปิดก็ต้องเป็นคนที่ต้องการจะเอาไปเล่นอีเวนต์ของ Treasure Map นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ใกล้สิ้นปีเนาะใกล้สิ้นปีแล้วและซึ่งสิ้นปีนั้นปกติ จะมี limited มายังไงก็คิดดีๆเนาะจะเปิดกาชาเนี้ยคิดดีๆนะครับ สิ้นปีนี้ตัวเก่งๆมันมาแน่นอนแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ บางคนก็คาดหวังว่าจะเป็นลูฟี่นิกะหรือเปล่าแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นหนูยามาโตะร่างหมาเทพก็ได้เนาะอาจจะมาครับแต่ที่รู้คือสิ้นปีนี้ตัวเก่งมาแน่นอน แล้วก็อีเวนต์ของ Treasure Map นะครับซึ่งเดือนนี้เป็น Treasure Map ของ ฮูฮู ฮูฮูนะครับฮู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  ก็ อีเวนต์นะครับก็จะมาในวันที่14นะครับ14บ่าย3โมง จบในวันที่18นะครับ3ทุ่มนะ14บ่าย3จบ18 3ทุ่มนะครับ Treasure Map ครับซึ่งตัวใหม่ครับก็จะเป็น ฮูฮูนะครับฮูฮู5ดาวฟรีของ Treasure Map เนาะ ก็เป็นร่างของตอนที่สู้กับจิมเบใช่ไหมร่างเนี่ย ภาพสวยนะ skill นะครับ skill มาตราของฮูก็คือจะ ทำ damage ใส่1ตัวลดเลือดไป 15% นะครับแล้วก็จะ buff ลดแก้วตรงสีแก้วแพ้ทางสี ที่จะออกมา5 turn เหรอ ทำให้แก้วตรงสีแก้วแพ้ทางสีออกได้ น้อยลง ถ้าแก้วตรงสีแก้วแพ้ทางสีมันออกน้อยลงมันจะออกแก้วอะไรอะ แก้วเนื้อเหรอแก้วเนื้อเทียนดีเหรอมั้งที่จะออกได้มากขึ้นนะ แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วมืดมนเป็นแก้วตรงสี ถ้าหากกัปตันเป็นสีแดงหรือเขียวหรือฟ้า จะ ลดเวลาของไม้ตายของสายกล้ามนะครับ1 turn แล้วก็จะ buff นะครับโจมตี 2.25 เท่า1 turn ล็อกแก้วทั้งหมด1 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสีของเหลืองหรือม่วง ก็จะลดเวลาไม้ตายของสายกล้าม2 turn และสายกล้ามจะตีแรงขึ้นอีก 15% นะครับศัตรูจะโดน damage จากสายกล้ามเนี่ยแรงขึ้น 15% 1 turn นะครับ ก็ เป็นตัวละครที่เอาไว้จัดทีมของสายกล้ามเนาะ แล้วก็เงื่อนไขนั้นขึ้นอยู่กับสีของกัปตันนะครับ กัปตันแดงเขียวฟ้า skill 1กัปตันเหลืองม่วง skill 1เนาะ น่าจะได้ใช้งานอยู่นะ support ธรรมดานะครับ ส่วนในโหมดของ PVP นะครับก็เป็นสายของกล้ามเนาะช่วงนี้สายกล้ามมาแรงนะมาแรงมากๆนะครับ สายกล้ามนะครับติดตัวก็จะเพิ่มความเร็วเพิ่มโจมตีไม่ตายก็จะเป็นการ ลดโจมตีศัตรู2ตัวที่มีเลือดสูงสุด15วิ และก็ทำ damage ใส่2ตัว 1,300 นะครับ ช่วงนี้สายกล้ามมาแรงมากๆนะครับ ในโหมดของ PVP เนี่ย แล้วก็ตัวละครนะครับที่เพิ่มของ drop คูณแต้มของเดือนนี้ สูงสุดก็จะเป็นจินเบเนาะจินเบ6ดาวนะครับ คูณแต้มไป2เท่าซันจิชอปเปอร์คูณแต้มไป 1.7 เท่า บิ๊กมัมม่วง บิ๊กมัมม่วง6ดาวใหม่ แล้วก็เป็นบิ๊กมัม5ดาวฟรีของ Treasure Map รอบก่อนนะครับ6ดาวใหม่กับตัวฟรีนะของ Treasure Map นะครับ คูณแต้มไป 1.4 เท่า แล้วก็คูณแต้มไป 1.35 เท่าก็จะมีแฟรงกี้กาชาโอทามะกาชาอุซบ กาชา ครซอนคู่กาชา ไอเจ้าชื่ออะไรนะโอโรจิ6ดาวกาชาลูโซโลกาชาเคียมอนกลุ่มกาชาหมดเลยมั้งใช่ไหม <laughs> กาชาเกือบหมดนะครับ ตัวที่ไม่ใช่กาชาก็จะเป็นไอ้เจ้าซาตากิม่วงตัวฟรี แล้วก็อูติ ซาตากินี่ตัวฟรีใช่ไหม ใช่ตัวฟรีแล้วก็อูติตัวฟรี แล้วก็โซคิง5ดาวบวกตัวฟรีเน้นย้ำต้อง5ดาวบวกนะครับ แล้วก็ชอปเปอร์คิด6ดาวบวกนี่นับว่าเป็นตัวฟรีได้นะเพราะคิดเนี่ยมันแจกฟรีถ้าหากลงอีเวนต์ของ PVP ครบ100ครั้งแจกฟรี1ตัวนะครับ6ดาวบวกนะครับแล้วก็เพจวัน6ดาว ซึ่งตรงจุดนี้มีอะไรที่แปลกหรือเปล่า ชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์คือ 6 ดาวที่แปลกที่สุดในบรรดาพวกนี้ เพราะเนื้อเรื่องตอนนี้ ไม่มีชอปเปอร์ร่างนี้โผล่มา ซึ่งหมายความว่าเดือนนี้คาดการณ์ว่าชอปเปอร์ของวันคริสต์มาสเนี่ย 6 ดาวบวกอาจจะมาก็ได้ ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าหากมาจริงๆนะ แม่งโคตรว้าวเลย เพราะชอปเปอร์ 6 ดาวธรรมดาของคริสต์มาสเนี่ยมันคือเทพของการฟาร์มสายไหม และก็เทพของการล้าง buff ชอปเปอร์เป็นตัวละครที่ล้าง buff ได้เยอะอย่างโคตรโคตรล้าง buff โคตรเยอะเลยฮิวเลือดได้ดี ฟาร์มสายไหมได้ มันคือตัวละครสายล้าง buff สายฟาร์มที่ดีมากๆ ถ้าหาก 6 ดาวบวกมา แล้ว turn ของการล้าง buff เพิ่มไปสัก 6 turn 7 turn ชอปเปอร์จะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดเลย ใน 6 ดาวบวกที่ผ่านมา และมันจะเป็นตัวละครที่ล้าง buff ดีที่สุดในเกมเลย ถ้าหากมันล้างเพิ่มเป็น 6 turn 7 turn นะ ผมคาดหวังนะว่าชอปเปอร์ 6 ดาวบวกเนี่ยมาปุ๊บ turn การล้าง buff เพิ่มขึ้นเนี่ยมันโคตรเก่งนะครับ เพราะตอนนี้มันก็เก่งมากๆอยู่นะชอปเปอร์ของวันคริสต์มาสเนี่ย แล้วก็คูณแต้มไป 1.25 เท่า ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวฟรีของ Treasure Map นะครับ ส่วนนอกนั้น 1.25 เท่าพวกนี้ก็จะเป็น 6 ดาวของ Treasure Map แล้วก็ 1.2 เท่า 1.2 เท่า 6 ดาวก็จะมี นี่มันเซงโงคุ 6 ดาวใหม่เนาะ แล้วก็ หนวดดำ6 ดาวบวก เอสหมัดหมาป่า 6 ดาวบวก แล้วก็มีอีกไหม6มีแค่ไอ้นี่ไง แล้วก็จะเป็นอุติ 6 ดาว เคียมอนคู่นะครับ 6 ดาวเนาะ ตรงนั้นก็ธรรมดาเนาะ สรุปนะครับ เดือนนี้มี 6 ดาวคูณแต้มกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็6 7 8 9 10 11 12 3 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับโอ้6เอ้ย21 ตัวนะครับไอ้22 สิ ลืมชอปเปอร์ ประมาณ 22 ตัวนะ 6 ดาวรอบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ตัวละครที่คูณแต้มเยอะๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวละครของกาชาซะมากกว่านะ ถ้าหากใครมีโซโลมีคีมอนกลุ่ม แล้วก็ 5 ดาวของเขาครบเนี่ยก็ผ่านด่านได้ คิดว่าน่าจะคูณแต้มได้เยอะดีมากๆนะครับ ถ้าหากใครไม่มีก็ทำใจเนาะ <laughs> เหมือนผมก็ไม่มีนะ ก็ต้องทำใจใช้พวกตัวฟรีต่อไปนะครับ คูณแต้มอาจจะไม่เยอะแต่ก็น่าจะผ่านด่านได้ไม่ยากนะครับ อีเวนต์ของ Treasure Map เดือนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวการจัดทีมก็รออีเวนต์มาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจัดทีมกันนะ ซึ่งถามว่ากาชาเนี้ยผมจะเปิดหรือเปล่า เปิดครับ <laughs> ผมเปิดทุกกาชานะ แต่อาจจะไม่ได้อัดคลิป แต่ผมเปิดทุกกาชาจริงๆนะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ